สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่อง แฮปปี้พริก ไทยแลนด์ อีกแล้วจ้าทุกคน มื้อนี้แม่เราพาไปเบิ่งอัน พ่อบ้านเนาะกับทีมงานเนาะ ทีมงานพี่น้องเพิ่นมาหลกกล้าซอยเนาะจ้ะเนาะ ก่อนจะไปแม่ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมเนาะ มารับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่กับครอบครัวเด้อจ้า ไปจ้าทุกคน แม่จะพาไปเบิ่งเนาะ เดี๋ยวแม่ละพาย่างลงไปเนาะทุกคน นี่เนาะจ้าทุกคน แม่ก็จะพาย่างเนาะ ย่างลงไปเบิ่ง หม่องเพิ่นหลกกล้าเนาะ อันนี้ก็ละเป็นอัน ผักแพวเนาะจ้ะเนาะ ผักแพวที่พ่อบ้านเพิ่นปลูกไว้เนาะค่ะทุกคน ก็ติดแล้วแหละค่ะ ติดแล้วก็กินได้แล้วเนาะ นี่เก็บ สามารถเก็บกินได้แล้ว อันนี้กระถาง กระถางเอ็ดจากยางรถยนต์เนาะ กระถางเก่าทุกคน อันนี้พ่อบ้านเพิ่นเอ็ดเองเด้อจ้ะ พ่อบ้านเพิ่นเอ็ดเอง เพิ่นตัดเนาะ เพิ่นเอามากรีดแล้วเพิ่นก็ทาสีเอ็ดเองเนาะค่ะเนาะ รอบๆนี้เพิ่นก็จะปลูก ตะไคร้เนาะจ้ะเนาะ หรือว่า หัวไชเขือเนาะ อันนี้จะเป็น ผักสะแงงเนาะ ผักสะแงงนา หากะปลูกทุกคน ยังทันได้ติดคักเนาะ นี่จ้ะ แม่ก็พาเบิ่งผักเนาะ อันนี้ก็เป็นผักหอมเปเนาะค่ะเนาะ เป็นผักหอมเป ผักหอมห่อเนาะ บ้านแม่เอิ้นผักหอมห่อจ้ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ผักอีตู่นะคะ ผักอีตู่ นี่จ้ะ นี่ก็จะเป็นไฮ่นาเนาะ ทางพุ้นเขาเจ้าแล้วเบิดแล้วทุกคน เขาเจ้าหว่านเอาเนาะ แล้วเบิดแล้ว ยังทางแม่นี่เนาะจ้ะ ยังทันได้ดำ นี่ก็จะเป็น ผักเน่าเนาะ โอ้ ปลูกหลายอยู่จ้ะ ผักเน่า ปลูกหลายเติบอยู่ ปลูกเป็นแถวลงไปเลยเนาะ นี่ มีมะฮุ่งแด่เนาะ ที่พ่อบ้านเพิ่นปลูก นี่จ้ะ แม่ก็จะพาย่างลงไปเนาะ นี่ นี่ก็จะเป็นสวนเนาะ เป็นคอกไก่ เป็นไฮ่นา มีต้น อันนี้เป็นต้นมะขามเลยทุกคน ต้นมะขามหวาน แต่ว่ามันยังทันได้อัน ยังทันได้เป็นหมากเนาะ นี่จ้ะ นี่ก็เป็นตะกร้าเนาะ ยังแดดอยู่เด้อค่ะ แม่ลงมาประมาณห้าโมงกว่าแล้วทุกคน แต่ว่ายังแดดอยู่เนาะ เดี๋ยวแม่พาไปเบิ่งคือๆ แม่ก็จะเลี้ยงไก่ไข่เนาะ มีทั้งไก่ไข่ ไก่บ้าน แล้วก็เป็ดเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ ก็มี คนหลกกล้ามื้อเช้านี้มีห้าคนเนาะ รอบบ่ายนี่เห็นสาม สามแล้วก็ สี่ทางอัน สี่ทางพ่อบ้าน นี่ค่ะ ก็มีหญ้าเนาะนี่ หญ้าแล้วก็ มีน้องหญ้าเนาะ หญ้าไทย น้องสาวของแม่ย่าเนาะ นี่ แล้วก็มีคุณหมอนะคะ คุณหมออดีตคุณหมอเนาะเพิ่นมาซอยนะคะ นี่เพิ่นเพิ่นเพิ่นมาเพิ่นอัน เพิ่นจะได้กาเนาะเพิ่นจะได้กาแบบ ไปดำนาเพิ่นน่ะนะทุกคนแม่ก็ไม่ได้ขายเนาะไม่ได้ขายก็เลยว่า ซันละเจ้ามาซอยค่อยลกกาบัดค่อย <laughs> ดำแล้วแล้วก็ เพื่อเจ้าลกเอาเลยวันนี้นะเฮอฟรีเนาะทุกคนเฮอฟรีเฮอซื้อๆเนาะปั่นกันเนาะค่ะปั่นกันแม่ก็ได้ นี่เด้เพิ่นก็มาลกซอย แม่ก็ถือกองลงมาอันนี้เป็นทรงแรงแล้วเด้อจ้ะเพิ่นหากะลงเพิ่นลงวังสี่โมงกว่าเนาะ แดดคือระบดแดดอ่อนละจ้ะทุกคนแดดอ่อนละแต่ก็ยังมีแดดอยู่ แต่แดดก็อ่อนแล้วจ้ะนี่ <laughs> นี่จ้ะ ย่าเพิ่นก็ลกพ่อบ้านก็จักเป็นย่างไปเลาะทางเลยแหละ กำลังแต่งตัว กำลังแต่งตัวลง มื้อเช้านี้เพิ่นลก ก็ได้ร้อยนี่แหละค่ะทุกคนรอบเช้าเนาะ วันนี้รอบแรงบัดนี้ ลงลงตอนเช้าก็ตอนแรงเนาะมันจังบ่มีแดดเนาะทุกคน ถ้าลงช่วงกลางเว้นมันก็แดดฮ้อนกับอีตนซุเพิ่นเนาะก็เฮอเพิ่นลงช่วงแรง ก็น่ามีสามธงเนาะเอ็ดปีนี้เอ็ดสามธง ข้าวเหนียวสองธงข้าวเจ้าธงหนึ่ง ข้าวเหนียวหักกันแล้วธงหนึ่งอันนี้ก็ลกข้าวเหนียวเนาะ ลกข้าวเหนียวอีก ก็ย่างอีธงหนึ่งเนาะข้าวเหนียว แล้วการ ย่างข้าวเจ้าบาดนี้อีธงหนึ่ง ตอนแรกว่าเอ็ดว่าละเอ็ดอาทิตย์เดียวแล้วมันมีแล้วเด้อจ้ะทุกคน ก็ใช้เวลา ใช้เวลาเป็นเดือนพุ่นแหละเพราะว่า อันเจ้าของก็ยะแดดเนาะคือพ่อบ้านนี่แกก็จะเอ็ดเต็มที่ได้แค่เสาร์อาทิตย์เนาะ ถ้าวันธรรมดาเพิ่นก็จะเอ็ดได้แค่ทรงแรงกับทรงเสาร์เพิ่นก็ไปเอ็ดงานเนาะกลางเว้นเพิ่นก็ไปเอ็ดงานและอีกอย่างก็ คือมื้ออื่นนี่วันอาทิตย์ก็เราไม่ได้เอ็ดเนาะเพราะว่า หมอนัดแม่เนาะ หมอนัดแม่เพิ่นก็ต้องพาแม่ไปหาหมอเนาะ ไปหาหมอตามหมอนัดก็ จะไม่ได้เอ็ดก็จะมีย่านี่แหละมาลกกาซอยเนาะค่ะนี่ แม่ก็คือเบิ่งบรรยากาศ กาก็ลกง่ายอยู่จ้ะ กาก็ลกง่ายอยู่
ถ่ายเอากูเอวเด้งไปทางหน้าเด้
เออนี่ถ่ายอยู่นี่ เอาสองร้อยแล้วว่ะตอนแรกนะ
เด้งหน้าเด้งหลังนะ เทหน้าเทหลังอยู่
นี่บอกเอาสองร้อยเฮ้ยมันได้สองร้อยเด้อ
บ๊ายบายแล้วแม่
มันจังพอ
กลางนะ
<laughs> คันคันได้อีสองร้อยแล้วพอละ
เดี๋ยวกล้าเพิ่นก็เป็นตะส่งอยู่บนก็
<laughs>
ใส่ปุ๋ยเยอะมันก็ตาย
เสือเพิ่นเสือปุ๋ย
ไม่ใส่มันก็ตาย
เพิ่นเสือปุ๋ยหลายหลาย แขนมันแขนปุ๋ยเหรอวะยะไทยเขาเอิ้นไปได
แค่นปุ๋ย
เออ มันแขนปุ๋ยเนาะ แต่ถ้าเอาไปดำก็มันก็งามอยู่จ้ะทุกคนงามอยู่ เดี๋ยวยังเราไปถ่ายเขาเบิ่งอันธงที่ ที่ดำก่อนหมู่เนาะเดี๋ยวแม่ยังถ่ายเขาเบิ่ง อ้าวหมาน้อยเพิ่นลงขี้ตมแล้วบัดนี้
เบบี้เบบี้
บักเบบี้ขึ้นมาไหมลงไปอีหยังด้วยนี่ ขึ้นมา นี่จ้ะทุกคน
จับไก่เห็ดเห็ดทุกนี่กินเลยแหละ เออ มันชุ่มกา
<laughs> นี่ ทางนี้ก็หากระแต่งตัวจ้ะทุกคนนี่กำลัง เสือเต็มพร้อม นี่ไป เอาสองร้อยเด้อ <laughs> นี่จ้ะ นี่เด้ นี่ค่ะ ก็ลกไปเรื่อยๆเนาะ แม่อาจจะถ่ายทางหลังเพื่ออาจจะกอง กองก้นเนาะอันกองก้นเสอแดด <laughs> แดดตะเวนตกทางผีเนาะ นี่จ้ะพระเอกของเฮาก็ลงไปแล้ว นี่เด้
กินน้ำไผ่แล้ว
โอ้ยยายไทยเราก็ขึ้นฮอดสามีเราแล้วเนาะ มาเบิดมือเราก็ขึ้นฮอดแล้วป่านนี้นะ <laughs> สามีเราแล้วสิขึ้นฮอดเรานะ <laughs> จมหาแล้วป่านนี้ โอ้ยโอ้ยเลย
เองเลย
<laughs> โอ้ยโอ้ย
ถ้าเองถ้าห่มถ้าเบิ่งก็
เออ โอ้ยโอ้ยเลยเลยฮะเนี่ย เว้าเหยาะอันเว้าเหยาะหนาเนาะเคยเคยเว้าเหยาะเราไปนี้เนาะทุกคน เว้าเหยาะหนาเพิ่นมาก็แต่เสาเด้ซะ <laughs> เหงาเรากินข้าวแรงนำเนาะ
ตลาดไอ้ลักเข้าห่ม ว้ายมันลกยากมันนะมันเปื้อ
เออ นี่จ้ะทุกคนบรรยากาศก็จะประมาณนี้เนาะชาวไฮ่ชาวนา แม่ก็ แม่ก็ลงมาเป็นกำลังใจคือ แค่ สู้ข่าวเนาะ จ้าทุกคนเดี๋ยวอันคลิปนี้แม่เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะจ้าทุกคนแม่ก็ลงมาเป็นกำลังใจมาถ่ายคลิปเนาะ <laughs> เดี๋ยวพบพอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้ะ ขอบคุณทุกๆคนที่เป็นกำลังใจให้แม่เด้อค่ะ
เปื้อออกไปกูแลนกูแลน
อย่าลืมกดติดตามเพื่อเด้อทุกคนคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
เด้กูแลนไปก็ได้สองหมัดบ่ได้หมัดหนึ่งก็